สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ช่องของผมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีสิงห์แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนกันยายนปี 2568 แล้วก็ในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ท่านดูเป็นแนวพอ แต่อย่าไปเครียดและอินมากจนเกินไป เพราะในความเป็นจริงพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมนั้นจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร 100% เลยนั้นเป็นไปได้ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ช่วงก่อนวันที่ 17 กันยายนปี 2568 ท่านจะสังเกตได้ว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวท่าน เดินได้ตำแหน่งดาวเกษตรกุมลัคนา ร่วมกับพุธมหาจักรราชาโชค มีพฤหัสบดีให้คุณโยกข้างหลัง จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกของลัคนาราศีสิงห์นั้น ผมมองว่ามีความราบรื่น มีความสะดวกสบาย ท่านยังมีความสุขในชีวิตได้ ยังยิ้มได้ จะค้าขายหรือดำเนินการอะไรก็ตามแต่ ยังมีโอกาสเป็นผลดีครับ และดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์นั้น ดวงชะตาของท่าน ดาวพระอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์ที่เคยอยู่ภพการเงิน จะย้ายราศีในวันที่ 12 กันยายนปี 2568 เรียกว่าไปอยู่ในมุมโยกกับราศีสิงห์แทน ส่วนดาวพุธนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนปี 2568 ดาวพุธนั้นจรได้ตำแหน่งดาวเกษตร เป็นดาวการเงิน เมื่อโคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรแล้ว ก็ถือได้เรียกได้ว่าการเงินของลัคนาราศีสิงห์นั้นก็ยังมีความราบรื่น มีความคล่องตัว จะค้าขายหรือดำเนินการอะไรก็ตามแต่ก็ยังดีกว่าก่อนที่เป็นมา ดวงชะตาท่านตอนหลังวันที่ 16 กันยายนปี 2568 ดาวพระศุกร์จะโคจรทับลัคนาราศีสิงห์ ดาวพระศุกร์ทับลัคนาก็สมชื่อเลยครับ เรียกว่าความสุขในชีวิตยังมี ในระยะนั้นท่านก็ยังยิ้มได้ทำอะไรก็ยังมีความราบรื่น และรวมถึงดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเกี่ยวกับภพการงานของลัคนาราศีสิงห์ เมื่อวันที่ 16 กันยายน ในปี 2518 ศุกร์ทับลัคนาเมื่อไหร่ ลัคนาราศีสิงห์ก็อาจจะมีงานหรือโครงการเข้ามาในระยะนั้น ใครที่รองานอยู่ก็มีลุ้นที่จะได้งาน หรือได้ดำเนินการอะไรใหม่ๆ เพียงแต่ลัคนาราศีสิงห์นั้นจุดที่ต้องระวังก็คือ ดวงชะตาของตัวท่านเองในเดือนนี้ยังมีเสาราหูอยู่ในมุมเล็งลัคนา และได้มีดาวเนปจูน ดาวพลูโต ดาวสองดวงนี้เรียกได้ว่าทำมุมปลายหอกมายังราศีสิงห์ ฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์หากท่านมีหุ้นส่วนหรือร่วมงานกับใครก็ตามแต่ ท่านจะต้องระวังบางทีก็ขัดแย้งแตกหักกันได้ แต่ในด้านดีก็เนื่องจากเป็นเสาราหูคู่มิตร ก็อาจจะทำให้ท่านก็มีโอกาสที่จะเจอคนดีเด่น คนใหญ่คนโต หรือคนที่มี power มาสนับสนุนส่งเสริมได้ แต่ตัวท่านเองนั้นก็ไม่ควรที่จะเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เพราะบางทีเราต้องเผื่อไว้ด้วย บทถ้าเขาทวงคืนเมื่อไหร่ ท่านจะให้คืนเขาไหวไหม หรือแม้กระทั่งเขาขอความช่วยเหลือกลับมาบ้าง ท่านจะพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาหรือเปล่า ฉะนั้นท่านก็ควรที่จะ มีสติในการเข้าหาคนกลุ่มนี้เอาไว้ด้วย วาสนาในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีสิงห์นั้น โดยมากวิถีชีวิตทางด้านการเงินในดวงชะตา ดวงของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรก เราจะสังเกตว่าพระพุธเป็นดาวการเงิน จรได้ตำแหน่งราชาโชคกลุ่มลัคนาราศีสิงห์ก็เรียกได้ว่าการเงินท่านยังมีเงินไม่ขาดยังหาเงินได้ตลอดทั้งเดือนนี้ และยังมีดาวพฤหัสบดีนั้นโยกหลังดาวพุธอีก ฉะนั้นการเงินท่านควรเก็บออมเอาไว้ให้ดี แต่ว่าช่วงก่อน 12 กันยายนในปี 2568 ดาวพระอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวให้โทษ ก็ยังสถิตอยู่ที่ภพการเงินของลัคนาราศีสิงห์เช่นกัน ก็แสดงว่าตัวท่านเองหามาได้รั่วไหลมักเก็บไม่อยู่ บางทีข้าวของเสียหาย อะไรที่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากเกินไป ท่านก็ต้องระวังให้ดี และรวมถึงต้องระวังคนมาเบียดเบียนทางด้านการเงิน บางท่านของหาย โดนจี้โดนปล้น อันนี้ท่านก็ไม่ควรประมาทนะครับ แต่มันคงไม่ลามไปถึงขนาดนั้น ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์พอหลังวันที่ 12 กันยายนปี 2568 เป็นต้นไป ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวบาปเคราะห์จะยกออกจากภพการเงิน เรียกว่าความสะดวกสบายทางด้านการเงินของลัคนาราศีสิงห์จะดีขึ้น รายจ่ายที่เคยตึง ที่เคยเสีย ที่เคยจ่ายเยอะมีภาระก็จะค่อยๆทยอยหายไป และยิ่งหลัง 17 กันยายนปี 2568 เรียกได้ว่าดาวประจำตัวอาทิตย์โคจรไปร่วมกับดาวพุธการเงินอีก จึงทำให้ลัคนาราศีสิงห์ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านยังมีความโชคดีในด้านการเงินได้ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีสิงห์นั้น ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว โดยมากในภาพใหญ่ ดวงชะตาท่านได้มีพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์โคจรเข้าสู่ภพคู่ครอง แล้วก็ที่สำคัญมีดาวเนปจูนพลูโตทำมุมขนาบภพปัตตนิคู่ครองในดวงชะตาอีก จึงส่งผลทำให้ในภาพใหญ่จริงๆแล้ว ลัคนาราศีสิงห์ก็ยังไม่ควรประมาทในด้านความรัก ราหูแม้จรเป็นดาวเกษตรจริง แต่ก็ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ ฉะนั้นจะต้องได้กระแสที่ดีจากดาวสุภเคราะห์มาเป็นแนวร่วมราหูดวงนี้จึงจะให้คุณ ทีนี้ในดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาท่านนั้นดาวสุภเคราะห์ยังแวดล้อมลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์เกษตรพุธที่กุมลัคนา แล้วก็พระศุกร์ให้คุณอยู่ข้างหลัง จึงส่งผลทำให้ความสุขในชีวิตของลัคนาราศีสิงห์นั้น ผมมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เมื่อคนเรามีความสุขแล้วแสดงว่าดวงชะตาท่านยังไม่ตก ยังไม่ได้เข้าสู่จุดอับ วาสนาในเรื่องความรักท่านจึงยังดำเนินไปได้อยู่ ดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์หากเลยวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 พระศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับกิเลสกำดัดเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเป็นรักทางโลกจะโคจรมาทับที่ลัคนาราศีสิงห์ในระยะนั้นล่ะครับก็จะเป็นช่วงที่ลัคนาราศีสิงห์มักจะโหยหาความรักมักจะโหยหาคู่อยากจะเจอคู่และรวมถึงนะครับบางท่านระวังเสียศีลธรรมได้แต่สิ่งที่ต้องระวังบางคนดาวกามกิเลสโคจรทับลัคนาทำให้ตัวท่านเองไปโหยหาความรักแต่เป็นความรักที่ไม่ใช่คู่ครองท่านตรงนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ท่านนั้นเสียศีลธรรมได้แล้วก็นำมาสู่การขัดแย้งในภายหลังแต่โดยรวมแล้วหากท่านมีสติในการใช้ชีวิตคู่ดีๆท่านอยู่และท่านรักกับคู่ครองโดยมากความรักก็จะดำเนินไปได้ไม่เป็นไรครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองหรือยังโสด โดยมากดวงชะตาของตัวท่านเอง ท่านที่ยังไม่มีคู่ครองในช่วงครึ่งเดือนแรกอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรกุมลัคนาเล็งกับดาวพระราหูบางท่านก็มีโอกาสพบใครสักคนหรือคนที่ถูกใจวนเวียนมาในระยะนั้นได้ครับท่านอาจจะพบคนไกลคนต่างถิ่นหรืออาจจะไปเจอคนที่มีสถานะต่างจากตัวท่านเองเยอะๆยกตัวอย่างเช่นเชื้อชาติอาจจะเป็นคนต่างชาติคนต่างถิ่นคนพูดคนละภาษากันบางคนก็ได้คู่เป็นม่ายหรือคนที่มีครอบครัวมาก่อนแล้วและดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์พอหลังวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 ดาวพระศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับความรักและเป็นดาวภพปัตตนิของลัคนาโรคจะโคจรมาทับที่ราศีสิงห์ในวันที่ 16 กันยา จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นท่านมักจะดึงดูดเพศตรงข้ามและท่านมักจะมีเสน่ห์เนื้อหอมมากในระยะนั้นหากท่านรักใครชอบใครก็ตามแต่ก็มีโอกาสที่สมหวังและประสบความสำเร็จในด้านความรักได้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่ก็คือว่าหากท่านรักใครชอบใครก็ตามแต่ต้องระวังบางทีคู่รักมักจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ทำให้ท่านหัวเสียต้องกังวลใจได้ด้วยครับบางคนก็เอาภาระทางด้านการเงินมาฝากท่านด้วยฉะนั้นเป็นสิ่งที่ลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังครับสำหรับลัคนาราศีสิงห์นั้นคงมีเพียงเท่านี้